ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาหลีใต้นะผมเนาะวันนี้เราจะไปเที่ยวชมใบไม้เปลี่ยนสีกันนะผมเนาะตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟ ชื่อว่าอะไรนะนี่ครับผมเนาะ ชื่อว่า อุนยันอุนชอนยอกนะผมเนาะก็เป็นเมืองในเขตของอาซานนะผมเนาะอาซานนะผมเนาะเมื่อเราเดินลงมาหาทางออกที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะผมเนาะก็จะมีแท็กซี่อยู่ทางด้านซ้ายขวาของเราทุกที่เลยนะผมเนาะตรงนี้ก็จะเป็นจุดแบบ นั่นเล่นชิวๆนะผมเนาะแล้วเราก็เอาที่อยู่ให้แท็กซี่แบบนี้แล้วก็ขึ้นไปได้เลย นะผมขึ้นไปเมื่อกี้ผมดูในแมปแล้วก็แบบ15 นาทีนะผมเนาะ15 นาทีก็คือไปถึงได้เรียบร้อยแล้วก็ วันนี้เราจะไปกันที่ อุโมงค์แป๊ะก๊วยใช่ไหมนะผมเนาะที่เมืองอาซานนะผมเนาะตอนนี้ใบไม้เริ่มแบบสีเหลืองๆแล้วนะแบบดูบรรยากาศรอบๆผม นี่ฮะ อยู่หน้าหยอกไปเลยเดี๋ยวเราไปขึ้นแท็กซี่แล้วกัดไปกันนะผมเนาะแท็กซี่อยู่ด้านนู้นกันนะฮะ15 นาทีเช่นในแมปเมื่อกี้ 6,800 วอนนะผมเนาะ โอเค เดินออกจากหยอกกันนะผมนะ
아니 지.
เนี่ย โอเค15 นาทีเราเจอกัน ผมก็มาถึงเรียบร้อยแล้วแต่อยากจะบอกว่า <laughs> มันยังไม่เปลี่ยนสีนะผมเนาะมันยังไม่กลายเป็นสีเหลืองแบบสวยงามอร่ามเลยนะผมเนาะอันนี้เมื่อกี้ที่ซีขึ้นมาแล้วก็แบบข้ามขับผ่านทะลุอุโมงค์ต้นแป๊ะก๊วยนะผมเนาะแบบมาแล้ว ต้องมาใหม่ <laughs> นะฮะพี่น้องเขามีกิจกรรมด้วยนะ เขาน่าจะมีกิจกรรมนะผมเนาะกิจกรรมกันโชว์ต่างๆโอ้โหถ้าตรงนี้เหลืองอลามแล้วก็แบบ ถ้ามันเหลืองอลามแล้วก็แบบมีใบไม้ร่วนนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแบบนี้ผมว่าสวยมากเลยนะตรงเนี้ยผมนะฮะผมเนาะดูดิ ดูดิ ผมอยากไปเที่ยวแต่สถานที่แบบนี้แหละมองไปสุดลูกหูลูกตาแบบนั้นอะแบบให้มันแบบมองทะลุไปเลยอะโหตรงนี้พี่น้องฮะ บอกเลยถ้าใครอยู่ใกล้นี่ผมว่าแนะนำให้มาเลยนะเนี่ยทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเขาจะมีการเตรียมตัวโชว์การแสดงอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ย เนี่ยครับผมนะเนี่ยของกินอะไรต่างๆก็ มันจะเริ่มแล้วล่ะวันนี้วันที่ แต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะผมเนาะ27 ตุลาคมนะผมเนาะ วันนี้วันที่27 ตุลาคมแล้วก็แบบมันยังไม่ เหลือเลย แต่ไปชมดอกไม้ได้นะคนเยอะมากเลยนะผมเนาะตรงนี้แบบ คือแบบมันเท่าไหร่นะ350 กว่าต้นอ่ะ กูจะเดินมันไม่ใช่เชิงแบบว่าเป็นวงกลมนะแบบมันจะ ปลูกไปแบบนู้นแล้วก็แบบเยอะมากเลย นะพี่น้องฮะตอนนี้ ข้างๆเราก็มีแม่น้ำนะอย่างเงี้ย คนมาปั่นเล่นกิจกรรมจักรยานกันแล้วก็แบบจอดรถไว้ติดแม่น้ำแบบนี้ ว้าว โอ้ โหพี่น้องฮะถ้าตรงนี้บอกเลยว่า ถ้าแบบ เหลืออาหลามแล้วใบไม้ร่วนนิดหน่อยนี่ถ่ายนี่เหมือนเกาะนามิที่ผม ไปประจำทุกปีเลยนะ นะ ปีนี้กะว่าจะเอาที่ใกล้ๆบ้านแบบนี้ไงไม่อยากไปไกลแล้วอ่ะ ก็เลยมาแถวใกล้ๆแถวอาซานนี่ นะผมก็ยังไม่เคยมาเหมือนกันนะลองหาสถานที่ท่องเที่ยวใน Google ดูแล้วมานะผมเนาะก็ยังไม่ เหลือนะฮะพี่น้องฮะนี่ฮะอย่างที่เห็นนี่เลย ตรงนี้เกือบจะเหลือนแต่ ไม่เหลือนป่ะ เมื่อกี้ ตอนที่ผมลงจาก รถไฟมาแล้วก็แบบ มันก็มีบางต้นที่แบบร่วนไม่ร่วนบ้างแบบนี้นะ นู่นน่ะติดถนนฝั่งนู้นก็มี เขามีลานกิจกรรมให้เล่นเยอะนะใช่ไหม นะใครหิวข้าวสตรีทฟู้ดก็อยู่ข้างล่างแบบนี้เลย ว้าวพี่น้องดูดิ เขามีกิจกรรมนะเนี่ยพี่น้อง โคตรเจ๋งไปเลยว่ะ แต่น่าเสียดายที่แบบ ทั้งสองข้างยังไม่เหลือนิดหน่อยนะดูดิ กลิ่นหอมกันละนาวเลย นี่ฮะ โอ้โหมีกัน เอาเก้าอี้มาตั้งนั่งแคมป์อะไรแบบนี้เลย <laughs> จุดนี้แหละน่าจะเป็นจุดที่พีคที่สุดแล้วนะผมเนาะเนี่ยมองกลับไปแบบนี้ เราจะเดินทั่วไหมนะ <laughs> ถ่ายป้ายก่อน ถ่ายป้าย สถานที่ท่องเที่ยวว่าเรามาถึงอะไรแบบนี้ จอดรถติดแม่น้ำเลย <laughs> รถน่าจะเย็นน่าดูเลยนะผมเนาะ ผมว่าตรงนี้ต้องมาใหม่แล้วล่ะยังไงก็ น่าเสียดายนะฮะ <laughs> นั่นดูดิจอดรถข้าง ล่าง มันยังไม่เหลือนว่ะ นี่ฮะ เราไปเดินชมโอ้โห คืออยากจะบอกว่า เดิน ยังไงให้หมดวะ เนี่ยตรงนี้จะมีป้ายนะ ป้าย มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะเนี่ย แบบนี้ ว้า โหพี่น้อง ตรงนี้ก็น่าเที่ยวนะ ผมว่าน่าเที่ยวนะ ของกินแล้วก็แบบเขาสร้าง เขาตั้งใจปลูกต้นไม้แบบให้เรา มาเที่ยวเลยอ่ะ เนี่ย ดูสุกลูกหูลูกตาแบบนี้เลยโอ้โหได้2 feel แล้วนะตอนนี้ ตรงนี้ก็ใช่ ถึงแม้จะตอนนี้ผมอยู่ผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงกลางแล้วนะ นี่ครับแบบเนี้ย ดูดิ ว้า ต้องมาใหม่ฮะผมบอกได้คำเดียวแค่นี้แหละ แล้วเป็นลานกิจกรรมยามว่างนะผมเนาะที่เขามาร่วม โอ้โหเด็กน้อยปั่นจักรยานเยอะมากนะผมเนาะไปชมดอกไม้แบบนี้ก็ได้อะใกล้ๆไปถ่ายแบบนั้นก็ได้อะ ถึงแม้ว่าต้นแป๊กกล้วยของเราไม่ได้ฟิลเราก็ไปถ่ายข้างล่างกับคนอื่นเขาก็ได้นะครับผมเนาะนี่ฮะ ดูดิมีเดอะแกมบิ๊กไบค์มาด้วยนะ ไปเดี๋ยวเรา ลงไปเดินข้างล่างนะผมเนาะแต่ ข้างบนก็สวยนะ แต่ข้างบนมันไม่ใช่ต้นสีเหลืองให้เราดูนะโอ้ตรงนี้มีกิจกรรมด้วยเนาะดูดิ มีกิจกรรมด้วยนะผมเนาะ แล้วผมอยากจะบอกผมอยากจะถามตัวเองว่าจะเดินยังไงหมดวะเนี่ย คือมาตรงนี้ไม่ต้องกลัว เขาแย่งถ่ายรูปนะฮะน้องๆ มีมุมเยอะมากไม่ต้องกลัวเลยดูดิ เข้าไปเหยียบได้ <laughs> เข้าไปเหยียบถ่ายรูปได้ทุกที่เลย <laughs> ดูฮะ นี่ฮะ ว้า ปั่นจักรยานกัน เดี๋ยวเราจะไปอีกนิดนึงที่ดอกไม้อะไรสีเหลืองๆนั่นนะ เราไปถึงจุดที่ ดอกไม้สีเหลืองๆแล้ว นี่ พี่น้องฮะดอกไม้สีเหลืองแบบนี้ นี่ฮะ ว้าวดอกไม้สีเหลืองสวยงาม คนเยอะเต็มไปหมดเลยคน เต็มไปหมดเลยนะฮะตอนนี้ ผมเดินในท่ามกลางสวนดอกไม้ที่อาซาน เกาหลีใต้ ทันข้างบนยังไม่เปลี่ยนสีกันก็เลยมาเที่ยวสวน นนก็แม่น้ำบรรยากาศตอนนี้ไม่หนาวมากแล้วไม่ร้อนมากนะฮะเป็นช่วงที่ดีมากเลยในการมาท่องเที่ยวนะ ดูดิแต่ละคนเมียนะ ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะอยู่จุดตรงกลางแล้วนะผมอะ ตรงกลางนี่แล้วเมื่อกี้ก็คิดว่าตรงกลางแล้วอันนี้คือเราเข้าไปเดินไปเหยียบได้เลยใช่ไหมเนี่ย ดูดิ โอ้พี่น้องฮะ คนเยอะมากเลยฮะ คนเกาหลีก็เที่ยวเนาะ เที่ยวแถวบ้านตัวเองนี่แหละ เขาก็อาจจะงงเนาะว่าบ้านเรา <laughs> ไอ้นี่มันมาจากอะไรวะ ผมก็มาแบบไม่ต้องมีของเยอะนะฮะแบบสบาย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 เลย ตอนนี้ไม่อยากพกของไปลงลานเยอะขนาดนั้นแล้วล่ะ ว่าเน้นเดินนะฮะเน้นเดินชมบรรยากาศนะผมเนาะแล้วก็แบบ เดี๋ยวมันจะเหนื่อยเอา อ๋อตรงนั้นมันเขียนว่า อาซาน อาซานเป็นเมืองของเขาเนาะ ไม่ใช่อันนะ อาเฉยๆอาธรรมดานี่แหละ โอ้พี่น้องฮะผมคิดว่าสัปดาห์หน้าคนจะเยอะกว่านี้แน่นอนเลย นะ อ่ะผมกำลังจะเดินเข้าสู่ประตูดอกไม้ นี่ฮะ ว้า เดินเข้าสู่ประตูดอกไม้เรียบร้อยแล้วไปถ่ายกับป้าย อาซานโอ้ยมันต้องอยู่ไกลๆ ถ้าอยู่ใกล้ๆผมบอกเลยว่าอาจจะมองไม่เห็นนะ อาจจะมองไม่รู้เรื่องด้วยนะ ตรงเนี้ยนี่ฮะทางด้านหลังผมเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ว้าวเป็นไงบ้าง พี่น้องดูดิ ยังจ้าบเลยอะฮะ โอ้โหพี่น้องยังเดินเข้าไปแล้วยังมีดอกไม้ให้เราชมแบบ เยอะมากเลยเนาะ นั่นเตือน ขับจักรยานทิ้งไว้ ไอ้นั่นเตือนแหละบอกว่าเอ้ยยูไอ้ยอคีอันเด ใช่ ผมคิดว่าตอนคืนน่าจะมีการประดับไฟนี่ไงดอกดาวเรือน อันนี้ดอกดาวเรือนแบบหอมมากเลยนะแบบเนี้ยดอกแบบเนี้ยโอ้โหพี่น้องครับ คือดูแล้วก็ แสบตาแสบตามากเลยตอนนี้ คือแบบเราจ้องตรงนี้สัก 4-5 วิแล้วไปจ้องที่อื่นนี้แสบตานะตรงเนี้ยดอกดาวเรือนนะฮะบอกเลยว่าหอมมากเลยอันเนี้ย ดูดิ ว้าว สวยงามมากนะฮะดอกดาวเรือน แสบตาแล้วตอนเนี้ย <laughs> มีฟักทองมาประกอบด้วยโอ้ยสีเหลืองสีส้มดูดิดอกดาวเรือน แต่ตอนนี้ผมแค่อยากจะรู้ ผมจะเดินยังไงหมดเนี่ย อ๋อเป็น โอ้โหพี่น้องฮะ ว้า ดูดิดูขึ้นไปข้างบนครับอะไรต่างๆนานาเขาก็อยู่กันเยอะมากเลยนะ ลูกหัวใจ มีบู ขายของต่างๆนานา ฝั่งนู้นจะเสียงดังนิดหน่อยแล้วเริ่มเข้าไม่ได้แล้ว ว้าวธรรมดาที่ไหนฮะน้องๆ เงินอาสาบ้านเขาก็ ดูดิ มีสตรีทฟู้ดขายสตรีทฟู้ดด้วย ดูดิ มีน้ำต่างๆนานา ชมแวะ เดินแวะชมดีกว่า นี่เป็นไง ชมสตรีทฟู้ดเกาหลีแล้ว โอ้ซื้อแล้วก็นั่งกินแบบนี้เลย โอ้ตอนนี้ผมเดินผ่านจุดสงกรานต์มาแล้วแล้วมาเจอสวนดอกไม้อีกจุดหนึ่งนะผมเนาะเป็น ดอก เรียกว่าอะไรนะ น่ารักมากเลยดูฮะน่ารักแล้วก็สวยงามมากเลยนะดอกไม้สีชมพูแบบนี้ มันไม่ค่อย สูงนะ เราจะถ่ายรูปต้องก้มถ่ายนะฮะน้องๆดูดิแบบนั้น ดอกไม้สีชมพู ดอกคอสมอสหรือเปล่าที่เรียก <laughs> แต่เราก็ไม่ถนัดจำชื่อดอกไม้กันเลย ดูดิ ว้า ถือว่าสวยมากนะฮะ เดินยังไงให้หมดดีล่ะเนี่ย ผมไม่ขอเดินหมดดีกว่านะฮะ <laughs> อันนี้เขาตั้งใจปลูกให้เรามาเที่ยวกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมเราเดินเหยียบกันล้มระเนระนาวกันแบบเนี้ย แต่ละคนอ่ะ แต่ละดอกอ่ะ ดูดิ เริ่มมีชาวต่างชาติแล้ว เมื่อกี้ไม่เห็นเลย ว้าดูฮะน้องๆสวยงามมากเลย ดูดิ จนถึงนู้นน่ะ ตรงนั้นก็จะมีที่จอดรถอีกจุดหนึ่งนะผมเนาะแล้วฝั่งนู้นก็มีเต็นท์บู ขายกันอยู่นะ ดูดิ บ้า เนี่ยอันนี้คือต้นถ้ามัน เปลี่ยนใบไม้เป็นสีเหลืองปุ๊บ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 แบบเนี้ยมันจะสวยงามมากเลยพวกเนี้ยต้นไม้เนี่ย ยาว ยาวมาก300กว่าต้น350นู่นแหละมั้ง นะฮะ นี่ฮะตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละ นะมาเดินไม่ได้ feel <laughs> แต่ได้ feel ที่อะไรนะ ชมดอกไม้ดีนะมีดอกไม้ปลูกไว้ข้างๆแบบนี้แล้วให้เราเดินเที่ยวชมแบบเนี้ย ตรงเนี้ย ผมคิดว่าถ้า เหลืองเต็มตัวแล้วเนี่ยมันจะสวยงามมากเลยนะฮะ ดูอันนี้ผมอยู่ข้างบนแล้ว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคนเดินชม ดอกไม้ เที่ยวกันข้างล่างเนี่ยนะ นี่ครับ ปั่นจักรยานเล่นกันต่างๆนานาดูดิ ว้าว เดินยังไงให้หมด ขนาดผม เป็นคนเดินเที่ยวชมขนาดนี้ผมยังเดินเที่ยวไม่หมดเลย เดี๋ยวถ้าสัปดาห์หน้ามาใหม่เดี๋ยวไงผมจะเดินให้หมดเลยนะฮะ เดิน ให้สุดเลย มีเครื่องเล่นของเล่นเด็กเล็กเด็กน้อยก็เยอะนะผมเนาะมีเที่ยวชมคาเฟ่นั่นชิลแบบนี้ก็มีนะ ปาลูกโป่งแบบนั้นก็มีนะเครื่องเล่นต่างๆนานา โอ้สมมติเขาจะเน้นไปทานที่พานเด็กๆน้องๆหนูๆเขามา ชมนะผมเนาะ วันนี้มีให้ชมตอนกลางคืนด้วยนะพี่น้องครับดูดิ นี่ฮะ เนี่ยผมคิดว่าถ้าถ่ายมุมนี้กลับไปน่าจะสวยงามมากเลยถ้ามันแบบ สีเหลือง ต้นไม้สีเหลืองแล้วก็แบบ มีใบไม้ร่วงลงมานิดหน่อยนิดหน่อยแบบเนี้ยผมคิดว่าสวยงามมากนะฮะตรงจุดเนี้ยดูดิว้าว พี่น้องฮะ ตรงนี้ยังไงก็ปล่อยไปไม่ได้ฮะยังไงก็ต้องมาใหม่ <laughs> เนี่ยฮะชมบรรยากาศคาเฟ่ข้างบนด้านซ้ายก็มี ว้า โหมีลมพัดไปมาเย็นสบายมากเลยฮะ เย็นสบายงาม ว้าวตรงนี้น่าเสียดายมากเลยฮะ โอเค ประมาณนี้ครับผมเนาะคลิปนี้ ก่อนจะจากกันไปนะผมเนาะเรามาชม พิธีรำ สไตล์เกาหลีกันนะผมเนาะตอนนี้ข้างหน้าผม มีเสียงดังเยอะมากเลย ก็แบบสไตล์อะไรนะ แบบโรยินช้าบ้านผมหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับผมเนาะตอนนี้ก็แบบเขากำลัง อะไรสักอย่างนี่แหละวงดนตรีเขามาตั้งโชว์อะไรสักอย่างแบบนี้แหละครับผมเนาะ ใน เทศกาลต้นแป๊ะก๊วยที่อาซานนะครับผมเนาะนี่ครับ ตอนนี้ยังไม่เหลือนะถ้าเหลือนี่บอกเลยว่าสวยงามมากเลยนะผมเนาะนี่ฮะแต่ละคนนะฮะ กองฉาบตีชินโอ้โหพี่น้องฮะ ตอนนี้เสียงผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ยินแล้วล่ะ เฮ้ย มันเป็นอะไรสักอย่างของเขานี่แหละเนาะเดี๋ยวเราไปใกล้นิดนึงแล้วก็ชมใกล้ๆนี่เลยนะฮะดูดิ โอ เคสวยงามมากผมเนาะ จะประมาณนี้นะครับผมเนาะไปจบแล้วเอา ผมจะจบแม่งมันก็จบพอดีกับผมเลย <laughs> ไปแล้วทุกคนโอ้ยมีดนตรีรูปแบบถัดไปอีกแล้วนะผมเนาะ มันมีหลายแบบเนาะ โอเค ไป แบบนี้แหละ ไปละท้ายที่สุดนี้ใครชอบคลิปนี้ผมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ